ชัดเจนมากไม่รับนะครับ ล่าสุดมีคนถามผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เกี่ยวกับเพลงพิมรดา มาฟังชัดๆกัน มาฟังบทสนทนากับหลายคำถาม เป็นเกย์จริงไหม จะรับเพลงพิมรดาเข้าร่วมค่ายโตเกียวอีกหรือไม่ ไปฟังกัน
จริงไม่จริงก็อยู่ที่ท่านผู้ชมพิจารณาเพราะเราก็โพสต์ไปแล้วสาเหตุที่เลิกทุกคนก็รู้อยู่นะครับเรื่องนี้สาเหตุที่เลิกก็คงไม่ใช่ยังการันตีว่าเป็นเรื่องเดิมตอนนี้ คนคุยก็ไม่มีครับแฟนก็ไม่มีแต่ตอนนี้ก็มีแต่ไปหาเพื่อนหาฝูงอะไรเงี้ยครับ
ล่าสุดนะคะน้องเพลงขอประกาศลาออกจากแพรวพราวแล้ว แล้วถ้าเขามาสมัครกับโตเกียวมิวสิกจะรับไหมคะ
อ๋อก็คงไม่รับนะครับ <laughs> ก็ขออนุญาตอาจจะบอกว่าอาจจะยังนะอะไรอย่างเงี้ยครับ
ล่าสุดประกาศเป็นเกย์น้อยแล้ว อันนี้เรื่องจริงไหมคะ หรือว่าคอนเทนต์
<laughs> จริงๆแล้วจริงไม่จริงก็อยู่ที่ท่านผู้ชมพิจารณาเพราะเราก็โพสต์ไปแล้วนะครับก็ วันนี้ค่อนข้างฮือฮามากทุกแบบว่า อินฟูก็มาคอมเมนต์ ช่องข่าวก็พากันโพสต์สนั่นหวั่นไหวผมว่าวันนี้เป็นวันที่มีสีสันมากๆวันหนึ่งครับก็สนุกดีนะครับวันนี้
แล้วก็หลังจากที่โพสต์ไปแล้วมีแฟนคลับมีพี่ๆดาราเข้ามา support เยอะเลยใช่ไหมคะ
โอ้ใช่ครับก็เราไม่รู้นะว่าพี่ๆดาราแบบติดตามเราอะไรอย่างเงี้ยแบบ เราก็คิดว่าเราเป็นแค่อินฟูแต่ว่าพอเรามีข่าวอะไรอย่างเงี้ยเขาก็มาคอมเมนต์เราก็อุ๊ยตายแล้วเหมือนพี่แท็กอะไรเงี้ยก็มาคอมเมนต์พี่มะตูมอะไรอย่างเงี้ย ต่างๆก็เข้ามาคอมเมนต์กันเยอะมากวันนี้
มีคนที่จ้องดราม่านะคะ แล้วก็โยงไปถึงเรื่องภรรยาเก่าเป็นสาเหตุที่ทำให้เลิกอ่ะ อันนี้น้องบิ๊กอยากจะชี้แจงว่ายังไง
สาเหตุที่เลิกทุกคนก็รู้อยู่นะครับเรื่องนี้สาเหตุที่เลิกก็คงไม่ใช่ยังการันตีว่าเป็นเรื่องเดิมนะครับอันนี้มันเป็น จริงๆแล้วการเลิกลาของคนเราอ่ะมันอย่างที่บอกที่ชัดเจนแล้วว่ามันเป็นเรื่องที่ผ่านมามากนานมานานแล้วแต่ ไม่ใช่เรื่องนี้ที่เป็นสาเหตุไม่ใช่เรื่องนี้ครับ
แล้วตอนนี้มีคนคุยหรือมีแฟนหรือยังคะ
<laughs> ก็จริงๆแล้วตอนนี้ คนคุยก็ไม่มีครับแฟนก็ไม่มีแต่ตอนนี้ก็มีแต่ไปหาเพื่อนหาฝูงอะไรเงี้ยครับ
ล่าสุดนะคะน้องเพลงขอประกาศลาออกจากแพรวพราวแล้ว แล้วถ้าเขามาสมัครกับโตเกียวมิวสิกจะรับไหมคะ
อ๋อก็คงไม่รับนะครับ <laughs> ก็ขออนุญาตอาจจะบอกว่าอาจจะยังนะอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ แล้วตอนนี้ธุรกิจค่ายเพลงเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ายเพลงตอนนี้ก็ถือว่าเป็นช่วงของการกำลังเตรียมความพร้อมการเปิดวงซึ่งตอนนี้ปีนี้เราทำเป็นวงดนตรีด้วยขนาดใหญ่นะครับซึ่งก็ตอนนี้กำลังจะสร้างผลงานก็เปิดวงวันที่8นี้ก็ช่วงนี้กำลังยุ่งกันสุดๆครับแต่ว่าค่ายเพลงก็โอเคน้องๆก็ มีผลงานกันออกมาเรื่อยอยู่ครับ
แล้วมีแผนทัวร์ต่างประเทศบ้างไหมคะ
แผนต่างประเทศตอนนี้มียุโรปเจาะเข้ามาแล้วก็มีออสเตรเลียเจาะเข้ามา
อื
ครับ
ตอนนี้เรียกได้ว่าประสบความสำเร็จมากนะคะ แล้วก็มีแผนในอนาคตอยากทำอะไรอีกคะ
ในอนาคตก็จริงๆแล้วผมอยากทำอย่างเดียวเลยคือ ทำตัวเองให้มีความสุข แล้วก็สร้าง อาณาจักรอาณาเขตของตัวเองให้มันใหญ่ขึ้นมากขึ้นกว่าเดิม ซึ่งตอนนี้เรากำลังทำสตูดิโอของตัวเองทำตึกค่ายเพลงของตัวเองทำเป็นเหมือน feel academy ของตัวเองครบวงจรนะครับ ก็อยากทำให้มันสำเร็จตรงนั้น
มีอะไรจะฝากถึงแฟนๆไหมครับ
สิ่งที่อยากฝากนะครับ ผมก็ฝากด้วยครับกับ 8 ตุลาคมนี้กับงานคอนเสิร์ตนะครับ เปิดวงของโตเกียวมิวสิกเป็นครั้งแรกที่เราทำเต็มรูปแบบเวทีแสงสีเสียงนะครับผมเป็นคอนเสิร์ตที่ค่อนข้างคอนเสิร์ตลูกทุ่งอีสานที่แบบรูปแบบใหม่ที่ไม่เคยเห็นแน่นอนฝากด้วยครับ 8 ตุลาคมนี้ที่อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นครับ
ค่ะพี่น้องขอบคุณคลิปจาก APOP Today จ้า นั่นล่ะค่ะ คือจังทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แล้วให้สัมภาษณ์นะคะ หลังจากมีคลิปนี้ออกมาแล้ว ชาวเน็ตต่างเข้ามาคอมเมนต์กันนะคะ พี่น้องบอกว่าไม่รับครับชัดเจนครับบอส ชัดเจนในวันที่ฉันไม่มีใคร เธอเลือกทิ้งฉัน ตอนนี้ถ้าเธอจะกลับมาตอบเลยว่าไม่รับครับ เน้นถ้าเธอคิดนะ ไม่เอาจ้ายังจะกล้ามาอีกเหรอ กล้ามากระเติบหนึ่งอยู่เด้อว่าสันครับ ไม่รับครับชัดเจนเนาะ ทุกคนในค่ายพรีเมียมจ้ากว่าจะรับมาก็ต้องผ่านการคัดเลือกจ้า ไม่รับค่ะ ดีแล้วที่ตอบว่าไม่รับเพราะ FC หลาย ๆ เสียงก็คงไม่อยากให้รับค่ะ พูดไปให้ชัดเจน ไม่รับคนแบบนั้นไม่ควรได้รับโอกาส และความสามารถไม่ได้ดีมาก รูปร่างหน้าตาก็แค่ที่เห็นอยู่ และดูเป็นคนที่พัฒนายากนะ ถ้ารับคิดว่ายัดใจ FC หลาย ๆ เพิ่นว่าค่ะ มีคนคุยหรือแฟนหรือยังคะ ฮ่าฮ่าคือหัวเราะคือบ่ตอบเนาะบอสบิ๊กโอ้ยข่อยละลุ้นจนว่าเพิ่นว่านะคะเนาะ ไม่รับชัดเจนมาก ถ้ายังกล้ามาสมัครอีกก็คือหน้าด้านสุดๆแล้วแหละคนเนรคุณ ไม่รับนะเข้าใจที่สุดค่ะ เพราะให้โอกาสไปแล้ว เลือกไม่รับเอง คนเก่งมีฝีมืออีกเยอะค่ะ ชัดเจน ชัดเจนอิหลี อย่าใจอ่อนเด้อผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เอ้ย ชัดเจนมากครับ ผมติดตามมาตั้งแต่นานนานทำอะไรเราเห็นหมด น้องไลฟ์สดตลอด ถูกต้องแล้วครับบอสไม่รับ น้องแถวบ้านก็มีลูกสองคนอบอุ่นอ่อนหวานเหมือนผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ แต่ทุกวันนี้ก็อยู่กับภรรยาเขาช่วยกันทำมาหากินเลี้ยงลูกได้ ดีมากเลยจ้า คือคนแบบนี้คุยเก่งมาก คุยเก่งคุยสนุกสนาน ตอบได้ชัดเจนมากๆ ไม่รับแต่ว่าเพิ่นก็บ่กล้ามาดอกเนาะค่ะเนาะคิดว่าในเมื่อเขาเลือกแบบนั้นแล้ว ชาวเน็ตบางคนนะคะก็เข้ามาคอมเมนต์ล่ะค่ะพี่น้อง บอกว่า โอ้ย นักข่าวเพิ่นก็ซ่างมาถามเนาะจ้าเนาะ อย่าว่าบอสบ่รับเลย นางเองก็คงบ่กล้ามาสมัครหรอกค่ะ โอ้ยเนาะ นะคะพี่น้อง หลายๆ คนก็มักคำตอบทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์บอกว่าไม่รับค่ะ อาจจะยังนะนะคะ ตอบชัดเจนคักอีหลี ถ้าตามตั้งแต่แรกจะรู้ว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ทุ่มเทกับน้อง และเพลงฮอยใจบั้งไฟแสนมากขนาดไหน เมื่อโดนเทแบบนั้นเป็นใครใครก็จำแหละจ้า คือสิบ่รับดอกเพิ่นว่านะคะเนาะ บอสชัดเจน ชัดเจนมาก เก่งมากจริงๆ ดีแล้วไม่ต้องรับเลยคนนี้ ออกไปแล้วยังกลับมาอีกหรือ ชัดเจนจ้า ตอบแบบถูกใจ FC หลายๆ คนนะคะเนาะ ตอบครบจบที่นี่ ถูกใจมากๆ เพิ่นว่าชัดเจน ว่าซั่น ถูกใจอีหลี ชัดเจนทุกคำ เยี่ยมเลย ชัดเจนมาก ไม่รับนะครับ ชัดแล้วนะ สุดยอดค่ะ ยังจะกล้ามาอยู่โตเกียวอยู่หรือ เพราะเธอพูดเองว่าใครดีกับเธอ สุดท้ายแล้วก็จบแล้วจ้า ข้อยมักคำเว้าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์คักเด้อ แม่รักหนูที่ตัวหนูไม่ได้เกี่ยวว่าหนูเป็นอะไรจ้า คอมเมนต์เป็นเอกฉันท์ไม่รับเหมือนกันจ้า นี่ล่ะค่ะ ทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ตอบชัดตรงประเด็นค่ะพี่น้อง ถ้าน้องเพลงขอกลับมา ทางผู้ใหญ่บ้านสิรับบ่ ลาวก็บอกว่าไม่รับนะครับ หรืออาจจะตอบว่ายังก่อนนะ ตอบถูกใจชาวเน็ต FC ค่ะพี่น้อง พี่น้องหลายๆ คนได้ฟังคลิปนี้แล้วค่ะ มีความคิดเห็นหรืออยากจะคอมเมนต์เข้ามารับฟัง กะคอมเมนต์เข้ามาได้เด้อนะคะเนาะ สำหรับคลิปนี้ค่ะพี่น้องต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้เด้อ เอาไว้พ้อกันคลิปหน้า ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามแหน่เด้อค่ะเด้อ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาพี่น้องไปก่อน เอาไว้พ้อกันคลิปหน้า สวัสดีจ้า